กดเข้าแอป Hanpass ค่ะ จากนั้นเลือกกรุณาเข้าสู่ระบบ เลือกสมัครสมาชิก จากนั้นกดยอมรับข้อตกลง เลือกคนต่างชาติและเลือกสัญชาติไทยค่ะ จากนั้นกรอกเบอร์โทรศัพท์ค่ะ จะได้รับ OTP ทางข้อความ 4 ตัวค่ะ สามารถเอาเบอร์มากรอกได้เลยค่ะ หลังจากกรอกแล้วกดถัดไปได้เลยค่ะ รหัสผ่านเข้าแอปเนี่ยจะต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขทั้งหมด 10 ตัวค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เป็นการอัปโหลดรูปหน้าพาสปอร์ตค่ะ หลังจากเลือกรูปพาสปอร์ตแล้ว ขั้นตอนถัดไปจะเป็นการถ่ายเซลฟี่นะคะ หลังจากเซลฟี่แล้วนะคะ ให้เช็คข้อมูลส่วนตัวหน้าพาสนะคะ ให้ถูกต้องแล้วกดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกอาชีพแล้วก็เลือกจุดประสงค์ในการทำธุรกรรมต่างประเทศค่ะ จากนั้นกรอกที่อยู่เป็นภาษาเกาหลีค่ะ จากนั้นก็สามารถตั้งรหัส 6 ตัวได้เลยค่ะ ระบบจะใช้เวลาในการอนุมัติบัญชีภายใน 5-15 นาทีค่ะ หากไม่ได้รับข้อความยืนยันตัวตน กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ